สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้งโทนพระเครื่องนะครับ เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่อง พระเกจิคณาจารย์เหรียญยอดนิยมนะครับ ดูตำหนิเก๊แท้นะครับ ว่าเขาดูตรงไหนนะครับ แล้วก็ดูราคาตลาดนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ณปัจจุบันนะครับ แล้วก็ผมก็ยินดีรับเช่าพระซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ ผมได้ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ลิงก์ ไลน์ นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างนะครับ ใครสนใจจะเช่าบูชาหรือติดต่อเรื่องใดก็ติดต่อมาได้นะครับ วันนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับ พี่ๆที่ดูคลิปวิดีโอแล้วแบ่งปันความรู้ที่ผมแล้วผมเนี่ยได้พระมาแบ่งปันความรู้ต่อนะครับ ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ได้รับชมศึกษาอย่างถูกต้องนะครับ วันนี้เป็นเหรียญสุขใจเนื้อเงินนะครับ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง สุขใจนะครับ ผมก็มีคลิปเนื้อทองแดงเนื้อนวะ อันนี้เนื้อเงินยังไม่มี ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ วันนี้ได้บูชาเนื้อเงินมา ก็เลยมานำมาแบ่งปันความรู้นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเงิน สุขใจเนี่ยออกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ชื่อรุ่นก็บอกแล้วครับว่าสุขใจ หลวงปู่หลิวนี่ไม่ต้องพูดถึงเมตตาค้าขายมหานิยมโชคลาภครับ อันดับหนึ่งรองลงมาก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ นี่ครับจำนวนการสร้างทั้งหมดเนื้อเงิน สองหมื่น เหรียญนะครับ สองหมื่น เหรียญ สร้างตอนครบรอบหลวงปู่นะครับ อายุ เก้าสิบสี่ นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดจำผิดต้องขออภัยนะครับ และเดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ไว้ด้านล่างไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวผมใส่เพิ่มเติมให้ วันนี้เรามาดูตำหนิเก๊แท้กันดีกว่า ว่าเขาดูกันอย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ หลวงปู่หลิวเนี่ย ผมเคยเจอเหรียญเก๊มาเยอะนะครับ เหรียญที่ปลอมแปลงลอกเลียนแบบเนี่ยนะครับ อันดับแรกเลยเราจำดูใบหน้าพระสังฆจายนะครับ เก๊เนี่ยพระสังฆจายเนี่ยทำไม่เหมือนแน่นอนนะครับ ผมเคยเจอ เก๊มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายอย่างมากมายนะครับ เหรียญนี้เป็นบล็อกทองคำธรรมดานะครับ เป็นบล็อกทองคำก็คือไม่มีบอลรอไม่ขีดรอไม่จุดนะครับ เนื้อเงินก็มีแยกบล็อกนะครับ เนื้อเงินจะมีหลายบล็อกเหมือนกัน มีรอขีด มีมีบล็อกบอล มีบล็อกจุดนะครับ มีคล้ายๆทองแดง จำอันดับแรกจำใบหน้าสังกัจจายแม่นๆนะครับ พระสังกัจจาย และเนื้อเงินโค้ดอยู่ด้านบนทางขวานะครับ ตรงนี้เป็นโค้ดทอทหารนะครับ ตรงนี้โค้ดทอทหารนะครับ โค้ดเนี่ยเขาใช้มือตอกนะครับ และด้านขวาก็เป็นโค้ดภาษาจีนเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นมือตอกเนี่ยก็มีการผิดพลาดเบี้ยวไม่ตรงบ้างอะไรบ้างธรรมชาตินะครับ เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่า อันดับแรกเลย เอาส่วนตัวที่ผมดูนะครับ เก๊แท้เนี่ย ดูพื้นเหรียญก่อน พื้นเหรียญนะครับ พี่ดู เพื่อนๆนะครับ ผู้ชมดูไปพร้อมๆกัน จะมีกระแสปั๊มวิ่งออก บางๆเลยนะครับ บางๆนะครับ บางแทบจะพลิกดีๆนะครับ พลิกดีๆ แทบจะบางเลยนะครับ ตรงนี้น่าจะเห็นชัดกว่า นี่เห็นไหมครับ บางๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งตัวหนังสือเนี่ยฟอนต์เนี่ยสำคัญนะครับ เก๊เนี่ยเขาต้องทำตัวหนังสือไม่ผิดฟอนต์นะครับ ผิดฟอนต์ก็คือเขาไม่ได้ถอดจากตัวหนังสือแบบนี้มา ตัวหนังสือก็มาตรฐานคมลึกชัดเจนเหรียญนะครับ ดูไม่ยากนะ เนื้อเงิน อีกสำคัญหนึ่งอีกอย่างหนึ่งจำเนื้อ เนื้อเงินนะครับ ของหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองเนื้อเงินเนี่ย รุ่นสุขใจนะครับ พี่จำผิวพรรณแม่นๆเลยนะ พระเนี่ยมีสองเนื้อนะครับ ถ้าเป็นบล็อกนิยม พวกบล็อกวีบอลนะครับ จะเป็นเงินกระจก เงินกระจกก็คือเงินที่สามารถสะท้อนมองหน้าตัวเองได้เลยนะครับ แบบนั้น แต่เงินบล็อกธรรมดาจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็พูดไม่ถูก ผิวเดิมเขาเนี่ยจะออกชมพู มีชมพู ม่วงม่วงฟ้าฟ้านะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ชมพูม่วงม่วงฟ้าฟ้า ผมให้ดูผิวนะครับ อันนี้คือผิวเนื้อเงินนะครับ ธรรมชาติไม่มีเช็ดไม่มีล้างนะครับ ผมแกะออกมาจากพลาสติกนี่นะครับสำคัญเลยนะครับ ผิวพระเนี่ย แล้วก็เรามาดูด้านหลังเหรียญกัน หลังเหรียญเรามาดูอันดับแรกก่อน รูเจาะเหรียญ มาตรฐานนะครับ รูเจาะหลวงปู่หลิวก็จะไม่ใหญ่เกินไม่เล็กนะครับ ไม่ฟิตมาก หลังเหรียญ ตึงนะครับ คม ตัวหนังสือคม มีกระแสปั๊มเหมือนกัน วิ่งออกเหมือนกัน ตามพื้นเหรียญ เพราะเกิดจากแรงแรงกระแทกนะครับ บางๆเหมือนกัน ถ้าผมอะไรตรงไหนใครไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ หรือว่าอยากจะดูรูปเพิ่มเติมก็ทักมาทางไลน์นะครับ ผมถ่ายให้ดูได้ หรือว่าพี่ๆจะให้เช่าก็ส่งมาทางไลน์ได้นะครับ หรือโทรศัพท์มา ผมก็ยินดีรับเช่านะครับ แล้วเรามาดูตัวตัดเหรียญเนื้อเงินนี่เห็นไหมครับ เนื้อเงินเนี่ยค่อนข้างจะนิ่ม ฟันก็เลยละเอียดครับ ก็ยังมีตัวตัดตรงเนี้ยนะครับ ให้เห็นอยู่เป็นฟันใหญ่พลิกพระสังกัจจายไปด้านซ้ายนะครับ ยังมีรอยฟันตัดหักครึ่งนะครับ แล้วพลิกอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะครับ ยังมีฟันให้เห็นอยู่นะครับ ตรงเนี้ย ตัดอย่างนี้ทุกเหรียญนะครับทั้งเหรียญ ไม่ว่าจะด้านบน นี่ครับ แล้วมาถึงจุดอ่อนเหรียญนี้กันนะครับที่เก๊เนี่ยยังทำไม่ได้นะครับ จุดอ่อนเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ เก๊เนี่ยยังทำไม่ได้พี่ๆ ถ้า เหมือนทองแดงอ่ะดูเหมือนกันเลยครับเนี่ย จะมีจุดตรงเนี้ยเล็กๆนะครับถ้าหาไม่เจอลองย้อนกลับไปดูเนื้อทองแดงนวะได้นี่จุดตรงเนี้ย เนื้อปิ้นตรงนี้นะครับเล็กๆเล็กนิดเดียวเลยนะครับตรงขอบเนี่ย นะครับนี่ตรงต้องมือบังนี่เห็นไหมครับ จุดนี้เดียวเลยนะเนื้อปิ้นตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทองแดงนวะเงินเผลอๆทองคำก็มีนะ ตรงเนี้ยนิดเดียวเลยนะอันเนี้ยต้องมีทุกองค์แต่ถามว่าไม่มีมีไหมอาจจะมีปั๊ม ริมมากเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีทุกองค์นะครับจุดเล็กๆเนื้อปิ้นออกมาเล็กๆนี่เนี่ยเนี่ยครับนิดเดียวนะครับเนี่ยตรงเนี้ย เก๊เนี่ยยังทำไม่ได้นะครับ แล้วก็ ลักษณะตัวตัดที่ผมดูนะครับ ทุกองค์ต้องเป็นเลยนะครับ พลิกพระสังกัจจายไปทางขวา ด้านบนเนี่ย เห็นไหมครับว่า พระเนี่ยตัวตัดตรงเนี้ย เป็นทรายนะครับมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีส่วนเว้าตรงเนี้ยทุกเหรียญนะครับผมเคยจับมาทาบกันไม่ว่าจะเป็นเนื้อเงินเนื้อทองแดงเนื้อ นวะเนี่ยนะครับตรงเนี้ยเหมือนกันทุกเหรียญนะครับนี่เป็นจุดใจต่างของผมนะส่วนตัวนะครับ พี่ๆอาจจะมีวิธีการดูที่แตกต่างจากผมไปก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้นะครับแลกเปลี่ยนความรู้กัน แต่จริงๆถ้าซื้อกันบ่อยๆ ซ้อมตาดูบ่อยๆดูจากผิวพรรณแล้วก็เนื้อพระเนี่ยก็แท้ไปแล้วซะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูไม่ยากนะครับสำหรับเต่าสุขใจเนื้อเงิน แล้วราคาค่านิยมตอนนี้นะครับอยู่ที่ เอางี้ดีกว่าความสวยนะครับ หมื่นกว่าบาทสวยๆอาจจะ สองหมื่น สองหมื่น บวกลบแล้วกันอันนี้ขึ้นอยู่กับความสวยนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับบล็อกนะครับใครมีก็ยินดีรับเช่าส่งมาได้นะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ใครมีก็แบ่งปันพระผมก็จะมาแบ่งปันความรู้นะครับ ให้กับพี่ๆที่ อยากจะรับชมคลิปนะครับไป สืบสานกันต่อไปนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาก่อนแล้วมาเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าว่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านใดนะครับ วันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ